สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับลูกๆเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ วันนี้จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารเศษส่วนและจำนวนคละ เดี๋ยวไปดูที่แบบฝึกหัดกันนะครับ ในหนังสือชั้นป .5 นะครับ หน้าที่ 52 นะครับ จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละ ข้อที่ 1 ครับ ให้วิเคราะห์โจทย์แล้วก็แสดงวิธีทำพร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบจากโจทย์ปัญหาต่อไปนี้ ข้อที่ 1 แม่ค้าขายพริกแกงกิโลกรัมละ 60 บาท ถ้าดาวซื้อพริกแกง9/10 กิโลกรัมเราให้ธนบัตรฉบับละ 100 บาท ดาวจะได้รับเงินทอนกี่บาทนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ถาม ดาวจะได้รับเงินทอนกี่บาท แนวคิดนะครับ ข้อนี้ลูกดูนะ ให้ธนบัตรใบละ 100 บาท 1 ฉบับนะครับ อันนี้ไปซื้อพริกแกงนะ เราต้องการหาเงินทอนนะครับ แสดงว่า 100 บาท ถามเงินทอนจะได้ 100 มากกว่าราคาที่เราต้องซื้อนะครับ ซื้อพริกแกง9/10 จากกิโลกรัมละ 60 บาท นะครับ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้แบบนี้นะครับ 100นี่คือธนบัตร100 บาทนะครับลบด้วยราคาที่ซื้อหรือว่าเงินที่ต้องจ่ายนะครับก็คือ9ส่วน10ซื้อไป9ส่วน10ของ กิโลกรัมละ60 บาทนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ แก้โจทย์ปัญหานี้นะครับ ทำในวงเล็บก่อนนะครับ แบบนี้ลูกตัดทอนได้เลยนะครับ ก็เหลือ9คูณ6 9 6 54ส่วน1หรือเท่ากับ54จากนั้น100ลบ9ส่วน10คูณ60ก็คือ100ลบด้วย54นั่นเองในวงเล็บได้54ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้รับเงินทอน46นะครับ งั้นตอบนะครับ ดาวจะได้ รับ เงินทอน46 บาทนะครับ ดูข้อที่2นะครับ B ทำน้ำส้มคั้น โดยใช้น้ำส้มทำน้ำส้มนะครับโดยใช้น้ำส้มคั้น330เศษ1ส่วน5มิลลิลิตร แล้วก็น้ำอุ่น52เศษ3ส่วน4มิลลิลิตรผสมลงไปในเหยือกนะครับเทรวมกันใช่ไหมครับ เทรวมกันลงไปในเหยือก แล้วก็เสร็จแล้ว แบ่งเทใส่แก้ว3แก้วเท่าๆกันแบ่งใส่แก้ว3แก้วเท่าๆกัน แบ่งอย่างละเท่าๆกันนะครับแต่ละแก้วจะมีน้ำส้ม กี่มิลลิลิตรนะครับ โจทย์ถาม แต่ละแก้วจะ มีน้ำส้ม กี่มิลลิลิตร แนวคิดก็คือต้อง เอาน้ำส้มคั้นกับน้ำอุ่นมารวมกันใช่ไหมครับ น้ำส้มคั้น กับน้ำอุ่นมารวมกัน เสร็จแล้วแบ่ง มารวมกันเสร็จก็แบ่ง ใส่3แก้วเท่ากันจะได้ เท่าไหร่นะครับเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ ทีนี้มาดูกัน330เศษ1ส่วน5ก็คือน้ำส้มคั้นน้ำอุ่นก็คือ52เศษ3ส่วน4ผสมกันแล้วก็มาแบ่ง เทใส่แก้ว3แก้วเท่าๆกันนะครับนี่คือความหมายของประโยคสัญลักษณ์ของตัวเลขเหล่านี้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการแก้ปัญหา ข้อนี้นะครับ คิดในวงเล็บก่อน คิดในวงเล็บก่อน บวกกันได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้1,651ส่วน5บวกด้วย4คูณ52บวก3 211ส่วน4ครับ ทีนี้ทำส่วน ให้เท่ากับเท่าไหร่ ทำส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ทำส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่ครับ1คูณ5คูณ2คูณ2ทำส่วนให้เท่ากับ20ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น1,651ส่วน5 211ส่วน4ตัวข้างหน้าคูณด้วย4แล้วก็ตัวข้างหลังคูณด้วย5นะครับ20 6 หารด้วย 20 20 คูณ 0 ด้วย 3 อีกครั้งหนึ่ง 7,659 ส่วน 20 หารด้วย 3 ก็จะได้ 7,659 ส่วน 20 หารด้วย 3 ส่วน 1 ก็คูณด้วย 1 ส่วน 3 ตัดทอนกันนะครับ 3 3 1 3 3 2 6 เศษเป็น 1 3 5 15 เศษเป็น 1 3 5 15 เศษเป็น 0 3 3 9ก็จะได้เป็น 2,553 ส่วน 20 นะครับ แล้วก็ทำเป็น จากจำนวนคละจากเศษเกินทำเป็นจำนวนคละนะครับ ก็จะได้เป็น 127 เศษ 13 ส่วน 20 ตอบแล้วครับ แต่ละแก้วนะครับ แต่ละแก้ว จะมีน้ำส้ม 127 เศษ 13 ส่วน 20 มิลลิลิตร ทีนี้แบบฝึกหัดนะครับ เป็นการบ้านนะครับ หน้าที่ 54 ครับ หน้าที่ 55 นะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำนะครับ การบ้าน เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำนะครับ ป้าซื้อไหมพรมยาว 185 เมตร ตัดไปใช้ 3 ส่วน 5 เมตร ที่เหลือนำไปถักตุ๊กแต่ละตัวใช้ไหมพรมยาวเท่าๆกัน ตุ๊กตาแต่ละตัวจะใช้ไหมพรมยาวเท่าไหร่ มี ซื้อมา 185 เมตรใช่ไหมครับ ตัดออกไป3ส่วน5เมตร จากนั้นที่เหลือก็ไปถักตุ๊กตา 8 ตัว จากนั้นเราไปถักตุ๊กตา 8 ตัว แต่ละตัวจะใช้ไหมพรมยาวเท่าไหร่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกก็เขียนประโยคสัญลักษณ์มาแล้วก็แสดงวิธีทำได้เลยครับ แล้วก็ตอบด้วย ข้อที่ 2 ร้านขายของเด็กเล่นมีของเล่นอยู่ 395 ชิ้น เป็นหุ่นยนต์เศษ2ส่วน5ของของเล่นทั้งหมด ที่เหลือเป็นเครื่องบิน ร้านขายของเล่นมีเครื่องบินกี่ชิ้น เครื่องบินเกิดจากอะไรครับ จำนวนของเครื่องบินเกิดจากอะไรครับ เกิดจาก ของเล่นทั้งหมด ของเล่นทั้งหมด ลบด้วย หุ่นยนต์ จำนวนของเล่นทั้งหมดลบด้วยจำนวนหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ ก็จะได้จำนวนเครื่องบิน เพราะฉะนั้นของเล่นทั้งหมดก็คือ 395 ลบด้วย จำนวนหุ่นยนต์ ลบด้วยจำนวนหุ่นยนต์ก็คือเศษ2ส่วน5ของ ของเล่นทั้งหมด จะเท่ากับ จำนวนเครื่องบินนั่นเองนะครับ ลูกพยายามตั้งแนวคิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวเลขไปแทน ข้อที่ 3พ่อต้องการทาสีกำแพงรั้ว 110 เมตร วันแรก ทาสีได้เศษ5ส่วน8ของความยาวกำแพง 110 นะ วันที่ 2 1ส่วน4ของความยาวกำแพง พ่อทาสีกำแพงวันแรกได้มากกว่าวันที่ 2 กี่เมตร วันแรกลบ วันที่ 2 วันแรกก็คือเศษ5ส่วน8ของ ความยาวกำแพง ลบกับวันที่ 2 ก็คือเศษ1ส่วน4ของความยาวกำแพง ทีนี้ก็คิดในวงเล็บได้คำตอบเท่าไหร่ค่อยเอามา ลบกันนะครับ ข้อที่4นะครับ ห้องสมุดมีหนังสือ 7,560 เล่ม หนังสือการ์ตูนเศษ1ส่วน8ของหนังสือทั้งหมด แล้วก็นิทานก็จะเป็นเศษ4ส่วน15ของหนังสือที่เหลือจากหนังสือการ์ตูน นอกนั้นเป็นหนังสืออื่นๆ ห้องสมุดนี้มีหนังสือนิทานกี่เล่ม หนังสือทั้งหมด หนังสือทั้งหมด 7,560 เล่มเนี่ย แบ่งเป็นหนังสือการ์ตูน หนังสือนิทาน แล้วก็หนังสืออื่นๆนะครับ จากนั้นคำถามก็คือ มีหนังสือนิทานกี่เล่ม หนังสือนิทานเศษ4ส่วน15นะครับ ก็ถามหาหนังสือนิทาน เศษ4ส่วน15ของหนังสือที่เหลือจากหนังสือการ์ตูน ของหนังสือที่เหลือจากหนังสือการ์ตูน เพราะหนังสือการ์ตูน เศษ1ส่วน8ของหนังสือทั้งหมด ข้อนี้ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็หนังสือที่เหลือ เศษ4ส่วน15ของหนังสือที่เหลือจากหนังสือการ์ตูน เป็นหนังสือนิทานก็ต้องเอาทั้งหมดเนี่ยมาลบนะครับ วงเล็บซ้อนกันแบบนี้นะครับ จะเขียนเป็นวงเล็บอีกแบบหนึ่ง เป็นแบบนี้ครับ นั้นค่อยๆคิดจากในวงเล็บออกมาก่อนนะครับ ก็จะได้คำตอบนะครับ ลองทำดูนะครับ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ